ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามาหากันนั่นคือ Shinobis เฟรมศูนย์นะผมหรือว่าชุด Shinobis ชุดนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะผมแจกกันทั้งหมดแค่หนึ่งร้อยชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่สิบชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องเล่นวันนี้นั่นก็คือ map Outfit Square นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ อ่ะแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมอ่ะพอดีช่วงนี้ไม่มีของจะทำนั้นเพื่อนก็ใครที่จะดูคลิปนี้ยังไงไม่มีของอะไรทำก็สามารถมายืน map นี้ได้เลยนะผมอ่ะส่วน quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนนี่เลยครับผม ยู จี ซี ทางด้านขวามือนะครับผมตรงนี้นะโดย quest ของเรานะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือการเก็บเหรียญแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาแลกแค่นั้นเองนั้นเพื่อนแล้วก็วิธีการรับเหรียญนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยมันมีด้วยกันอยู่หลายวิธีนั้นเพื่อนไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อของภายใน map ขายของภายใน map หรือว่าทำ mission ภายใน map นั่นเองนะผมอ่ะผมพาไปดูในส่วนของ mission ก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนนี่ครับผม mission ทางด้านซ้ายมือนี้นะผมเพื่อนๆก็มาอ่านดูได้คนไหนขึ้น quest อะไรเนี่ยก็ไปทำได้เช่นเดียวกันนั้นเพื่อนก็มันก็ได้ไม่เยอะหรอกเพื่อนประมาณ ห้าพัน สองพัน เนี่ยประมาณนี้นั้นเพื่อนรายวันก็ได้ประมาณนี้ผมพันหนึ่งห้าร้อยอะไรประมาณนี้นะผมก็ quest ง่ายๆนั้นเพื่อน quest รายวันเนี่ยก็อย่างเช่นอันนี้ของผม quest แรกก็แค่ on ใน map นั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือการเปิดร้านแค่นั้นเองนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตไปเปิดร้านก่อนอ่ะร้านนี้นะผมเปิดปุ๊บอ่ะแค่นี้เองสำหรับ mission ตรงนี้นะผมก็กดรับไปได้เลยผมห้าร้อยนะก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆขึ้น quest อะไรเนี่ยก็ไปทำทำกันได้เลยผม quest ไม่ยากมากนั้นเพื่อนถ้าเกิดคนไหนที่เจอ quest ซื้อของแล้วเพื่อนไปสายฟรีเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ปล่อยเบอร์เลยไม่ต้องไปทำนะครับผมอ่ะแล้วก็ส่วนวิธีที่สองนะผมวิธีที่สองง่ายๆเลยก็คือการ on เวลานั่นเองนะผมซึ่งการ on เวลาเนี่ยเวลาทางด้านล่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆยี่สิบนาทีนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ สี่พัน นั้นเพื่อนแล้วคนไหนที่มีพรีเมียมนะผมจะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน นั่นเองก็เป็น ห้าพัน ต่อ ยี่สิบ นาทีนั่นเองนั้นเพื่อนเห็นไหมช่วงนี้ผมก็มา on แบบนี้บ่อยอยู่นั้นเพื่อนดูเงินผมดิตอนนี้มีทั้งหมด เก้าแสนนั้นเพื่อนแล้วก็ส่วนวิธีหาเงินอีกวิธีหนึ่งนั้นเพื่อนก็คือการที่เพื่อนนะผมต้องทำการซื้อของภายใน map นั่นเองซึ่งของภายใน map นี้นั้นเพื่อนเพื่อนๆซื้อหนึ่งเหรียญเนี่ยเพื่อนๆจะได้หนึ่ง point นั่นเองนะผมหนึ่ง point อะไรหนึ่ง point เหรียญสีม่วงอันนี้นั้นเพื่อนอะอย่างเพื่อนซื้อนี้ใช่ไหมครับเจ็ดสิบห้าโลเนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญม่วงทางด้านบนขวามือตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็ส่วนคนไหนที่ขายนั้นเพื่อนสมมติว่าเพื่อนๆตั้งร้านอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยเหรียญที่ผมได้มา สองพันห้าร้อย เนี่ยน้องใน Discord ของผมเนี่ยให้ผมมาตั้งร้านแล้วผมก็ขายของให้น้องเขานะผมอันนี้ผมก็จะได้เหรียญด้วยนั่นเองนั้นเพื่อนก็พูดง่ายๆว่าเหมือนได้สองคนนั้นเพื่อนทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะผมแล้วก็ส่วนใครที่แบบกะจะได้ของ map ชิ้นนี้ยาวๆเลยเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนไปซื้อ pass นะผมซึ่ง pass เนี่ยได้อะไร pass เนี่ยคุ้มนั้นเพื่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยบวกเพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคนไหนที่ซื้อเจ็ดสิบห้า Robux เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้า Robux เอ้ยเก้าสิบห้าเหรียญม่วงทางด้านบนขวามือตรงนี้นั้นเพื่อนก็อันนี้เนี่ย ก็เหมือนเงินบริจาคที่เขาให้ผมมานั้นเพื่อน สองพันห้าร้อย กว่าเหรียญเนี่ยอะเดี๋ยวนี้นะผมผมจะพาเพื่อนมาแลกเลยแล้วกันนะผมในส่วนของตัวเสื้อเพลิงนะผมอ่ะขออนุญาตดูหน่อยละกันอันนี้นะครับผมนี่นะเสื้อเพลิงตัวนี้นะผมแล้วก็เซตนี้นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นั้นเพื่อนมันมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยอยู่สี่ส่วนนั้นเพื่อนแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยใครที่พอมีเวลาว่างเนี่ยเพื่อนสามารถมา on map นี้ได้เลยนะผมผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บครบทันหรือเปล่านั้นเพื่อนทั้งสี่ชิ้นนี้นะผมเพราะผมมองว่ามันชิ้นหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ถ้ามันมาแบบ เจ็ดแสน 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 ใช่ไหมชิ้นหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญม่วงนะผมที่ผมไปคำนวณมานะถ้าชิ้นละ เจ็ดแสน นั้นเพื่อนเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมเซตนี้เขาก็มี ห้าแสน มาบ้าง เจ็ดแสน มาบ้างประมาณนี้นะผมถ้ามันมาจริงๆผมก็น่าจะเอาแค่สองส่วนนั้นเพื่อนก็คือชุดแล้วก็ดาวกระจายข้างหลังนะผมก็สองส่วนนี้ละกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่านะครับผมทางด้านขวามือนะ ยู จี ซี ปุ๊บกดแลกนี้ได้เลยเหรียญเราก็จะหายไป เจ็ดแสน นั้นเพื่อน ลาก่อน เจ็ดแสน เพื่อนอุ้ยเบอร์สิบเอ็ดนะอย่างเงี้ยโอเคซื้อเลยละกันนะผมแล้วก็คลิปนี้ผมอาจจะทำแค่คลิปเดียวนั้นเพื่อนคนไหนที่ว่างก็มา เอ เอฟ เค เอากันเองนะครับผมอ่ะขออนุญาตดูซะหน่อยละกันนะผมอุ๊ยเดี๋ยวผมรออีกสามนาทีตรงนี้หมดก่อนละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตรอตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยตัดออกไปดูตอนที่ผมสวมใส่ของชิ้นนี้กันเลยละกันนะครับอ่ะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ปึ้ม ห้าพันนี่ครับผมบวก ห้าพัน นั้นเพื่อนก็ on ง่ายๆนั้นเพื่อนก็แค่ on เฉยๆไม่ให้หลุดนะผมยี่สิบนาทีก็ได้ ห้าพัน นั้นเพื่อนว่างก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับอ่ะแล้วก็ชุดนะผมเขาจะอยู่ในส่วนของ clothing ส่วนอ่า bottom หรือเปล่าอ่ะ bottom ส่วนนี้นั้นเพื่อนขออนุญาตใส่เลยละกันนะผมปึ๊บโอ้โหเฟี้ยวอยู่นะถ้าผมใส่ตัวสูงผมว่าน่าจะเฟี้ยวเลยนะเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขละกันนะผมเลขที่ออกอุ้ยสวยอยู่นะมีนี้ด้วยอุ้ยเสียงแมวนั้นเพื่อนอ่ะเลขที่ออกโอเคครับผมสิบเอ็ดนั้นเพื่อนก็ยังเหลืออีกประมาณแปดสิบแปดชิ้นนะผมส่วนใครที่ซื้อไม่ทันก็เก็บตังค์ไว้รอซื้อเซตหน้าก็ได้นั้นเพื่อนค่อยฟาร์มตังค์กันเอานะผมอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามแม้สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะคนที่เป็นสาย เอ เอฟ เค ยังไงก็อย่าลืมมา on แบบนี้กันไว้ด้วยละกันนะครับผมไปแล้วครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ